นี่ล่ะ คันเฮาบ่รู้สึกตัว จั่งใดคือคำว่ารู้สึกตัว คันเฮาจับอันใดบ่ได้ มันแล้วแต่ผู้ใดสิจับ ฟังรู้ว่าฟังนี่ก็คือความรู้สึกตัวล่ะ คันเฮารู้ว่าฟังปั๊บ มันสิบ่ไหลไปนำเฮาคิดเด้ เฮาคิดสิไปตึกซ่อนย้อนแห มันบ่ไปเด้ โอ้ย กูฟังอยู่ตัวนี่ เออ กูฟังอยู่นี่ กูรู้ว่ากูฟังอยู่นี่ มันก็บ่ไปแล้ว <laughs> บ่ไปกินเหล้าเมายาแล้ว เออ
เอื้อนลงไป เอื้อนผม ผมก็ฟัง
มันบ่ไหลไปกินเหล้าเมายาเด้ คันมันรู้ว่าเจ้าของฟังอยู่
บางทีมันถึงเวลานี่มันจะวุบเลยนะ
เออ
ตัวตนนี่มันหายเลย คือมันเข้าใจตรงนี้มัน
ฟังแล้วมันแบบ ไม่ฮอดว่าอยากเสือว่าได้แล้ว ได้ยินอยู่ แต่ว่าได้ยินว่าเอิ้น ได้ยินแต่คำแรกอยู่แล้ว ว่าได้เออว่าได้ เออ ฟังอยู่
การบรรลุธรรมมันก็มีได้หลายอย่างเนาะ บรรลุธรรมจากการฟัง จากนี่แหละ หลักๆ ก็คือบรรลุธรรมจากการฟังนี่แหละ หรือไม่ก็
มาเอิ้นมาใส่บ่ได้ดอก ผมเนี่ยผมฟังอยู่ วันนี้
เพราะเนี่ยมันไม่มีใครที่จะทำให้เราบรรลุได้นอกจากตัวเรา คนอื่นก็ได้แค่มาชี้ทางให้ว่า เออ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ประสบการณ์ที่ได้มาจากอาจารย์อย่างเงี้ย
ดีแล้วนี่ลูกหลานเรา บุญวาสนาเราหลาย
ประสบการณ์ที่ผ่านมา
เอาไปใช้จนมันพ้นทุกข์พ้นอาการ เจ้านั่นล่ะสิพ้นไวกว่าหมู่ เจ้าบ่มีของเก่านะ <laughs> เราบ่มีของเก่า เราเป็นแก้วว่างเปล่า แก้วบ่มีน้ำนะ
ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ายังไม่ศึกษานี่จะง่าย แต่ถ้าศึกษาไปนั่ง
โยมกับโยมการน่ะ มันท่อกันนี่ ก็มันสิได้มาเป็นคู่กันอยู่นี่
เพราะสัญญามันจะ
เออ เป็นคนบ่มีหยังนี่ พวกนี้ล่ะ พวกเจ้าสิไปได้ง่าย <laughs> พวกเจ้าบ่มีของเก่านี่ <laughs> ก็ซั่นเขาเพิ่นสิว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์บ่เนาะ มันก็เผ่าพันธุ์ล่ะ มันจั่งได้มาเจอกัน <laughs> เราโชคดีมาพ้อสัจธรรมพร้อมกันนี่ พวกเจ้าไปฟังอย่างเดียวโลด ฟังจน <laughs> โอ้ จน กูหายไปไส กูคือบ่มี
ที่ผมบอกนี่แหละ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อย่าให้มันมาถึงวิญญาณ อย่าให้มันมาถึงวิญญาณ ดับมันก่อน ดับมันก่อน รูปมันเกิด มันเกิดขึ้นไปใช่ไหม รีบดึงมันกลับมา เวทนาเกิด รีบดึงมันกลับมา สัญญาเกิด รีบดึงมันกลับมา อย่าให้มันไปถึงสังขารกับวิญญาณ เราจะตามไม่ทัน มันจะไปทุบเราเป็นมโนวิญญาณให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นราวเป็นภพต่อไป
วิญญาณแล้วมันก็มีภพ มีเกิด มีหม่องเกิด
พยายามหยุดตรงความคิดให้ได้ ของความคิด
ขออนุญาต
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเคยทำนั่งสมาธิอย่างเงี้ย เราจะมาทำยังไงเพื่อที่จะไปด้านหน้าโดยที่เราไม่ต้องกลับมาทำจุดเดิม
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ความหมายคือเคยนั่งสมาธิทุกวัน
ครับ
ไหว้หมดพระสวดมนต์ทุกวันใช่ไหม
ครับ
เราจะทำยังไงเพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าโดยที่เราไม่ห่วงด้านหลัง
ไม่ห่วงด้านหลัง
หมายถึงว่าเราเคยทำตรงนี้ คือเรา
เราก็อยู่กับปัจจุบันนี่แหละครับ อยู่กับปัจจุบันเลย
อยู่ปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็เอาของเก่ายกไว้บนหิ้ง
เราจะสวดมนต์สวดอะไรทำได้
<laughs>
ทำได้ครับ อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ สวด
สวดอยู่กับสวด
อยู่กับสวด ไม่ต้องไปนึกถึงอนาคตหรือว่าอดีต ทำอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ เห็นความคิดอยู่กับปัจจุบันนี่แหละครับ
คือบางทีเราทำแล้วมันชินมา ก็อย่างว่าเนาะ เป็นการทำแบบมาแล้วมันเป็นกิจวัตรไปแล้ว
ออโต้ไปแล้ว
สวดให้อยู่กับสวด
ก็เลยอยากจะถาม
สวดสาธยายธรรมก็บรรลุธรรมได้
ได้ครับ
ก็เลยอยากจะถามว่า เราจะไปต่อยังไง เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็อยากจะเจอสิ่งที่ไปข้างหน้าแล้วเบาสบายนะ แต่ว่าด้านหลังเราทำมาแล้วนะ
แต่สำหรับหลวงนานี่ อันมันง่าย อันมันสบายครับ คือฟังรู้ว่าฟัง โอ้ย บ่มีทรมานเลย
อยากเป็นแบบนั้น ว่าเฮากะตรงนี้เฮาเฮ็ดมาโดนเนาะ คือ
อันอื่นถิ่มไปเบิด
เฮ็ดมาโดนน่ะนะ
หลวงนา
ไปทางใดจังสิได้ไปแบบข้างหน้าได้นะ เฮาที่บ่
หลวงนาถิ่มเบิด อันเคยเฮ็ดอยู่
มันเป็นจังไดเฮาเฮ็ดมาน่ะนะ
เอาหูใส่ เอาฟังอย่างเดียว บ่แม่นเอาหูดอก เอาใจฟังนะ ใจฟังอย่างเดียว
ไอ้อนาคต ไอ้อดีตมันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปเถอะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ตอนนี้คืออยู่กับปัจจุบันนี่แหละ อยู่กับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของปัจจุบันนี่แหละครับ อยากสวดมนต์อะไรทำได้ปกติ
อานิสงส์ของพวกเจ้าได้มานี่ หลวงนามั่นใจว่าสิไปถึงฮอดลูกหลานพวกเจ้า เพราะว่ามันได้มาพ้อ โดยที่ว่าเฮาบ่ทันได้ค้นคว้าเลย เฮามาเที่ยวมาหยังซื่อๆ ได้มาพ้อ
คิดว่าสิมา คิดว่าสิมาเยี่ยมแล้วก็ง่ายซื่อๆ
แล้วราคานี่นะ มันหาราคาบ่ได้ สิประเมินราคาบ่ได้ ประเมินราคาคือเพชรคือพลอยนี่บ่ได้ คุณธรรม คุณธรรมวิเศษ ธรรมอันเป็นทางไม่ตาย
ก็อันใดที่ว่าสิเฮ็ดก็สิเฝ้าโทรบอกไปเด้
มันสิถึงฮอดบัณฑิตน้อยนั่นน่ะนะ
โทรเด้อ ได้ผู้โทร
อย่าลืมเด้อ หลวงตาเอิ้นเจ้าบัณฑิตเลยเด้นี่ จอมหมวนน่ะนะ เออ จอมหมวนน่ะนะ หรือบัณฑิตน้อยน่ะนะ
ออกไปบ่ต้องไปเอา
คือมันไม่มีอะไรเอาเลย อย่างที่ผมพูดนี่ก็เอาไม่ได้ อย่างผมกับพระอาจารย์พูดนี่ก็คือ
ขอให้ได้
ผมแค่ พระอาจารย์แค่สมมุติอะไรบางอย่างขึ้นมา เพื่อให้เห็นอะไร เพื่อให้พวกเราเห็นอะไรบางอย่างนั่นแหละ ครับ แนวทาง
มันเป็นของใครของมันเนาะ อาจารย์
มันยึดอะไรไม่ได้
นี่แหละ
เนี่ย ตอนไม่คิดมีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
เออ นั่นแหละของแท้
บางเทื่อก็คิดมา บางเทื่อก็รู้อยู่ค่ะ คิดรู้ว่า เออ คิดสิ่งที่เฮาก็คิดไปแหละ เออ บางเทื่อก็รู้แล้วก็ตัดอยู่ แต่ว่าบางเทื่อคิดนำเบิ่งก็นำ สิคิดไปฮอดไส
ครับ
หนูลองเบิ่งเด้ หนูลองไปแบบนั้น หนูก็ไปเองสิคิดไปฮอดไส
ครับ
เออ
เออ แต่เราก็รู้อยู่
เออ รู้ว่าคิดค่ะ แต่ว่าไหว้พระสวดมนต์นี่ แม่พาเฮ็ดมา ก็เลยเฮ็ดมาแล้วก็เลยติด
ครับ
นั่งสมาธิ
ผมเหมือนกัน จะเล่าประวัติให้ฟัง ผมนี่ ไปวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผมไปได้คาถาเงินล้านมา เวลาผมแปรงฟันนี่มันจะขึ้นอัตโนมัติเลย นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปลายันติ ขึ้นอัตโนมัติเลย ก็ปล่อยเลย ไม่ต้องไปใส่ใจเลย
ที่ถามอยู่ว่ามันหยังนี่ค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าที่ว่าได้มานี่ก็คือยังของเก่าๆ หรือว่าอิหยัง เฮาเคย
เมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนมโนมยิทธิท่านก็ยังได้มา <laughs> วิเศษขนาดไหนล่ะ ท่านก็ยังทิ้งเลย <laughs> ไปสวรรค์ไปนิพพานเมืองแก้วเมืองแมนไปได้เบิด มโนมยิทธินี่
เฮาเฮ็ดมาโดนเนาะ เฮาก็จะซึมซับมาเนาะ ก็เลย เออ
แล้วมันไม่ใช่ไปได้ธรรมดาเด้บาน มันเห็นจริงๆ เด้ เห็นเมืองนิพพาน เห็นเมือง <laughs> สวรรค์นี่เลยเด้ แม่นบ่ล่ะ
ตามอะไร
เออ
ไปตามอะไรล่ะ มโน
ไปเดินตามมโนมยิทธิ <laughs> เห็นไหม
ครับ นั่นแหละ มันไปตามความคิดหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ ความคิดมันพาไป
ท่านก็พูดถูกแล้วเด้ มโนใช่ไหม
ครับ
มโนมยิทธิ มโนมายึดอีกพร้อม <laughs> มันยิทธิ เออ
แล้วเราก็ไปหลงเรื่องอะไร สวรรค์นิพพาน
คาถาวิเศษแค่ไหนล่ะ มันไม่ใช่ นั่นมันก็ยังไม่ใช่ทาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวรรค์
ครับ
ไม่ได้ตกนรกเขาอะไร
เนี่ยท่านพูดไหม ท่านไม่เคยพูดถึงเรื่องบุญเรื่องบาปเลยพระอาจารย์ เพราะเราทำกันอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
เราเคยทำ เราก็ทำ แล้วมันมีอีกข้อหนึ่งด้วย กิจที่ตระหนี่เกินไปนี่ยากที่จะเข้านิพพาน เราเห็นว่าเรารู้ เราว่าเรารู้เก่ง รู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เออ อย่าไปทำบุญทำทาน มันไม่มีอะไร ไม่มีบุญไม่มีบาป นั่นละ กิจที่เจ้าของตระหนี่ยังไม่รู้ว่าเจ้าของตระหนี่เลย <laughs> เออ ใช่ไหมล่ะ ว่าเจ้าของยังอวดเก่งว่าเจ้าของรู้เรื่องหมดเนี่ย อวดโตอวดตนนั่นน่ะ <laughs> มันจะไปได้ยังไง คนอวดอย่างนั้นนะ
ครับ
เราเคยทำยังไงเราก็ทำ
ครับ
อย่างหลวงนานี่
ก็ทำไปเถอะ
หลวงนาก็ไม่เคย
ถ้ามันไม่ทำให้ใครแบบเดือดร้อนแล้วเราอยู่ในมรรคอะ ในมรรคมีองค์แปดอะ ครับ ทำไปเถอะ
คือเราให้แบบผู้มีปัญญานี่ มันให้โดยที่ไม่หวังคืน ไม่หวังของตอบแทนคืน ไม่เหมือนกับหลวงตานี่ ให้อย่างให้ทานให้อะไรไปนี่ หลวงตา แล้วก็ไม่ชักชวนให้คนอื่นมาทำจนลืนหูลืนตาไม่ขึ้นนะ ทำทานเยอะๆ เด้อ จะได้ไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ หลวงตาไม่มี <laughs> เลย เมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาหลงมันมาคักๆ แล้วนะ อย่างที่แม่เราหลงนี่แหละ อย่างที่คุณยายหลงนี่ <laughs> ยังว่าหลวงตาอยากให้พวกเจ้าได้แล้วก็สิได้ไปชี้ทางให้ยายนี่ จ้ะ
พระอาจารย์ทำงานปฏิบัติ ทำงานทั้งวัน เจ้าสาวก็ทำทั้งวัน ลูกก็อยู่นั่นแหละ ลูกสาวก็อยู่ ไม่หยุดสักที เจ้าทำไมจะไปนิพพาน แต่ยายขาวรู้แล้วหัวเราะ เดินไปเลยว่าฉันไม่พ้นทุกข์ เจ้า ใจมันอิสระมันไปตรงนั้น
เออ มันก็ไปของมัน
ทุกช็อตทุกช็อตมาเป็นระยะเลยนะ ปฏิบัติ นี่พระอาจารย์ พระเจ้า โทรไปมาแย่แล้ว เนี่ยจะดินสามพี่น้อง เดี๋ยวรับจะดินมาอีกสามพี่น้อง ก็สามพี่น้องเนี่ยไหลมา เดี๋ยวนี้ตามกันมาเข้าปฏิบัติธรรมหมด ที่รู้ดีเรียกน้องมา ที่คนดีมาเหมือนจะดินสามพี่น้อง
แต่ถ้ารู้เรื่องจริงๆ เขาจะด่ายังไง เราก็ไม่ว่า ไม่โกรธเขาเด้ มีแต่สงสารเด้ ถ้าเรารู้เรื่องจริงๆ อะนะ เขาจะด่าเขาจะว่ายังไง เราก็มีแต่สงสารเขาเด้ ถ้าธรรมะมัน จิตใจเราเป็นธรรมะจริงๆ นะ มีแต่สงสารนี่เนาะ อาจารย์หน่องเนาะ
ใช่
ไม่เคยว่าจะ
เกิดความสังเวชสลดใจ
เออ ไม่เคยโกรธเคยเกลียดเขาเลยเด้ คนที่เขายังไม่เห็น
ครับ
ถ้าเราเห็นแล้วเราก็ไม่เคยใส่ร้ายเขาเลย กลับยิ่งสงสารเขา
ใช่
กลายเป็นอะไรต้องไปยึดถือ มันอิสระนี่แหละ รู้จักดิน ดินน้ำลมไฟ ดินแล้วก็การงานของดวงจิตนี่แหละ หลวงพ่อครูบาอาจารย์ทุกองค์ให้ธรรมะ แต่ลูกศิษย์จะมีบุญกุศลเนี่ยมีหูฟังไหม แยกแยะเป็นไหม จุดนี้จะมีความเพียรแค่ไหน ฟุ้งไปก็ฟุ้งหาธรรมะ ฟุ้งให้มันฟุ้ง อย่าไปยึด ให้กลับมาที่ใจเรา วิธีการนั้นก็จะ
หูฟังมันเข้าไม่ได้หรอก มันไม่เข้าสู่จิตใจ หูมันเป็นขันธ์ห้า <laughs> หูมันเป็นขันธ์ห้า มันต้องเอาใจฟัง อย่าเอาขันธ์ห้า อย่าเอาสมองฟัง มันไม่เข้าสู่จิตใจ ฟังแล้วก็แล้วไป <laughs> ให้มันอยู่ในใจมัน <laughs> อย่าให้มันเป็นความจำมันนะ ให้มันเป็นอยู่ในใจมันนะ โอ้ย ยินดีนำลูกหลานอยู่ ยังว่าเรามาบ่ได้ธรรมะ บ่ได้วิทยุซื่อๆ ยังได้มาฟังจากครูบาอาจารย์หลายๆ องค์ ให้การเดินทางใหม่พร้อม สำหรับทำความรู้สึกตัวนี่ ไอ้นำหลวงตานี่บ่สามารถสิอธิบายให้พวกเจ้าได้ เพราะว่าหลวงตาบ่เคยเฮ็ด หลวงตาเคยเฮ็ดแต่สมาธิ <laughs> สมาธิที่เฮาเฮ็ดมาที่ไหนได้ล่ะ มีแต่ตัวแต่ตน คันแม่นได้พุทโธแล้วแม่นยังสิโตตนแฮงคัก แต่ว่าก็มาได้อยู่นี่ล่ะ ได้พุทโธ
อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไร ไอ้ที่ตอบนี่ อยู่ใจอยู่นี่หรืออยู่ใจอยู่นู่น ต้องทำให้มันเห็นอยู่ที่ตัวเรา ต้องทำให้มันเห็นความคิดอยู่ที่ตัวเราก่อน ถ้าเห็นอยู่ที่นี่ก็แสดงว่าใจเราอยู่นี่ มีโอกาสนะ มีโอกาสเข้าใจ
ดีแล้ว มันได้ครูบาอาจารย์
ต้องเร็วครับ เร็ว มันเร็วมาก ความคิดเรานี่มันปั๊บ เร็วๆ ยิ่งเร็วยิ่งกว่าสายฟ้า ความคิดนี่ เราต้องทันมัน แต่ผมไม่ได้บอกว่าที่เห็นอยู่นี่แล้วมันผิดนะครับ ไม่ได้ผิด แต่เนี่ยต้องเห็น ต้องเห็นใจเรา เราเอาอะไรตอบ ใจอยู่นู่นนะ ใจอยู่นี่นะ ครับ
นะ คันจับจุดได้จั่งซี้แล้วมันจั่งสะออน มันจั่งสนใจนะ จั่งเอาใจขวนขวาย
ฟังบ่ล่ะอ้วน อ้วนเอ้ย ฟังแน่โทรศัพท์
อาจารย์นงจะกลับวันไหน หรือว่าอยู่หลายวัน
ก็คงวันนี้ครับ น่าจะ เพราะว่าอยู่บ้านก็มีลูกน้อง น้องหมาน้องแมว